นี่นะครับขอบตีนตุ๊กแกนะครับ ขอบตีนตุ๊กแกรถกระบะติดไม่อยู่นะครับ เนี่ยมันไม่แควกแล้วครับ เนี่ย ติดไม่อยู่ครับ ขับไปก็หลุดนะครับ นี่ครับ วันนี้ครับ สั่งอันนี้มาเปลี่ยน ใส่เข้าไปเลยของเดิม นะครับ มาดูกันนะครับว่าเป็นยังไง เปลี่ยนแล้วจะเป็นยังไง ติดดีขึ้นไหมนะครับ ครับผม ใครที่มีปัญหานะครับ ตีนตุ๊กแกที่ปิด ผ้าใบปิดท้ายฝากระบะนะครับ แล้วก็มีปัญหาเรื่องตีนตุ๊กแกตรงนี้นะครับ ติดไม่อยู่นะครับ ก็ ผมได้ทำการเปลี่ยนแล้วนะครับ สั่งมานะครับ อันนั้นแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นอันนี้นะครับ ก็ผลปรากฏว่าดีนะครับ ติดดีขึ้นนะครับ ติดดีขึ้นกว่าตอนที่มันเริ่มเสียนะครับ ตอนนี้ก็คือถือว่านี่ครับ ก็ แน่นครับ แน่นใช้ได้นะครับ ใช้ได้ ก็แน่นระดับประมาณหนึ่งนะครับ มันก็ไม่ได้ถือว่า เหมือนของใหม่ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าทางด้านทางฝั่งไอ้ขนนุ่มน่ะ มันก็มีการสึกหรอไปด้วยนะครับ แต่ถ้าถามว่าดีกว่าเดิมไหมดีกว่าเดิมครับ เนี่ยไอ้ของเก่ามันจะเป็นอย่างนี้ ของตั้งแต่ที่ยังสดๆอยู่ตัวนี้คือติดไม่โดนไอ้ตัวนี้คือที่ติดโดนไปแล้วนะครับ มันก็จะลุ่ยไปแล้ว นะมันก็ทำให้มันติดไม่ค่อยอยู่ แต่ตัวเนี้ยไอ้ตัวตีนขนแข็งเนี่ย มันก็ของเก่ามันก็ไปหมดนะครับ แต่อันนี้เปลี่ยนใหม่นะครับ ก็ดีขึ้น นะครับก็ถือว่าติดอยู่ขึ้นนะครับดูข้างนี้นะครับเนี่ยผม เปลี่ยนไปแล้วเนี่ย อันนี้คือเปลี่ยนไปแล้ว นะครับ ถือว่าแน่นเลยนะ ด้านนี้ครับ ด้านนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนเนี่ย ตัวนี้ของเก่ายังไม่ได้เปลี่ยน เนี่ย ติดไม่อยู่เลยเห็นไหมเสียงแควกแทบไม่มีเลยเนี่ย นะครับ ก็ใครที่กำลังจะ ตัดสินใจจะสั่งมาแล้วก็ดูว่ามันใช้ได้ไหมนะครับ ตัวนี้ สั่งมาจากใน Lazada นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็ถือว่า เปลี่ยนแล้วดีขึ้นนะครับ เปลี่ยนแล้วดีขึ้นนะครับ ก็ยังไงก็ อย่าลืมนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ Longgongchannel ครับ ขอบคุณครับ